PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกลับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็มีประสบการณ์มาแชร์ เช่นเคยครับ วันนี้เราได้ ไมโครเวฟนะครับยี่ห้อ Sharp ความจุ 22 ลิตรกำลังไฟ 800 วัตต์ นะครับตัวนี้ มา 1 ตัว เพื่อนบ้านมาให้ช่วยซ่อม ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าอาการเป็นยังไง เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กกันดูฮะโอเคนะครับเพื่อน ผมจะ ทดสอบผ่านหลอดกันนะฮะ เผื่อมีอะไรช็อตมันจะได้ไปช่วยโหลดที่หลอดให้ฮะ ลอง นะฮะหน้าปัดมีไฟขึ้นนะฮะเนี่ย หน้าจอดิจิตอลนะฮะเพื่อน ก็ มีไฟโชว์ขึ้นนะฮะ น่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะฮะเนี่ยมีหยุดการทำงานมีสตาร์ท มีกำลังความร้อน มี timer ตั้งเวลา แต่ว่ากดไม่ได้ฮะเนี่ย สัมผัสไม่ไป ผมคิดว่าปกติมันต้องเป็นสัมผัสแล้วมันต้องไปนะฮะ ลอง start cook ก็ไม่ไปฮะ กดอะไรไม่ไปเลยฮะหน้าจอ ผมไม่แน่ใจว่าหน้าจอสัมผัสนี่มันมีปัญหาหรือเปล่านะฮะเนี่ย มันไม่ทำงานฮะเนี่ย ยังไม่รู้ว่าตัว magnetron ตัว capacitor ไดโอดหม้อแปลงด้านในมีการช็อตหรือเปล่า อันนั้นเรายังไม่รู้นะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยต้องทำให้หน้าจอนี้ติดก่อนฮะ ต้องทำให้มันสั่งงานได้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไป step ถัดไป เราแยกเป็นส่วนๆไปนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปแกะกัน โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างภายในของตัวนี้กัน ตัวนี้มีหลอดส่องสว่างตรงนี้นะฮะ การติดตั้งอุปกรณ์ด้านในก็จะต่างออกไปจากรุ่นอื่นที่ผมเคยซ่อมฮะ ตำแหน่งของตัวอุปกรณ์แมกนีตอนก็หันหัวลง แต่หลักการเหมือนกันฮะ อาจจะมีแตกต่างกันบ้าง ดูพัดลมนะฮะ มี thermofuse อยู่ตรงนี้1ตัว2ตัว ด้านล่างก็มีไดโอด capacitor ใช้หม้อแปลงเหมือนกันนะฮะ คราวนี้เบื้องต้นเนี่ยผมจะโฟกัสไปที่แผง control ก่อนครับ ผมต้องการทำให้แผง control เนี่ยมันสั่งการได้ก่อนฮะ เดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวเราค่อยเช็คกัน โอเคครับไปลุยกันฮะเดี๋ยวถอดแผง control ออกฮะ โอเคนะครับเพื่อนในส่วนของการถอดฝา control ตัวนี้ออกนะฮะ ก็ให้เราถอดน็อตตรงนี้ออกตัวหนึ่งแล้วก็ขยับ ถอยหลังนะฮะ หลังจากนั้นให้เปิดฝาหน้าออกฮะแล้วก็ขยับแกนขึ้นแล้วดึงออกด้านหน้า ก็จะประมาณนี้ฮะ คราวนี้ตำแหน่งนี้ เดี๋ยวนะฮะก็จะมีแจ็ค มีสายกาว ก็ถอดแจ็คออกฮะ เดี๋ยวการสับสนนะฮะผมจะใช้ปากกา mark ไว้ที่แจ็คนะฮะ เวลามาติดตั้ง จะได้ติดตั้ง ไม่ลืมฮะ หางปลาเพื่อนดูด้วยนะครับว่ามันเป็นรุ่นแบบที่ต้องกดไหมอย่างตัวนี้มันเป็นรุ่นที่เราจะต้องใช้ ไขควงกดนะฮะเพราะว่า มันมีล็อกของมันอยู่ฮะต้องกดให้เขี้ยวมันหลุดออก ถ้าดึงไม่ออกฮะ ถ้าไม่กด แต่เดี๋ยวเราเวลาใส่กลับเราจะหันด้านนี้ลงนะฮะเวลาเรากดมันจะได้ง่าย นี่ฮะ เวลาเราใส่อนาคตเราก็หันด้านนี้ฮะ เรากดจะได้ง่ายฮะ อีกด้านหนึ่งฮะ ตัวนี้เรา mark ไว้หมดแล้วนะฮะการสับสน โอเค คราวนี้เรามาดูในแผง control นะฮะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสกันที่แผง control กัน โอเคครับเพื่อนแกะออกมาดูฮะ หน้าจอ ก็มีรอยสกปรกบ้างนะฮะ มีคราบ เดี๋ยวทำความสะอาดกันในส่วนนี้ โอเคครับเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไป คิดว่าหน้าจอมันเสียนะฮะ เดี๋ยวยังไงผมขอ ไล่ตัวแผ่นวงจรนี้ก่อน นะฮะ เพราะว่า มันมีหลายจุดที่น่าสงสัยนะฮะ เพราะว่าตัวขา IC ต่างๆเนี่ยมันขึ้นสนิม นะฮะ มันมีบางตัวเนี่ย น่าจะมีปัญหาละตะกั่วน่าจะร่อนในบางจุด ก่อนที่เราจะคิดว่าไอตัว แผง control ไอตัวกดสวิตช์มันมีปัญหา เดี๋ยวเรามาไล่พวกนี้ก่อนฮะ มาไล่ย้ำตะกั่วมาไล่ทำความสะอาดให้หมด แล้วก็วัดดู IC บางตัวว่ามันไม่ขาด มันยังอยู่ในสภาพดี แล้วค่อยเสียบ test ทดสอบกันอีกรอบ โอเคฮะ ในเบื้องต้นเดี๋ยวเราไล่ย้ำตะกั่วให้หมดฮะ โอเคครับ ใช้ทินเนอร์ล้างแผ่นปริ้นให้หมดฮะ ทำความสะอาด คราบสนิมออกให้หมดฮะ ไล่ใหม่ทุกตัวเลยฮะเพื่อน เพราะบางอาการนะเพื่อนเราแค่ไล่ตะกั่ว ที่มันหลุดร่อนมันก็ หายแล้วฮะก็แก้ได้ละ เดี๋ยวไล่ตัวนี้ไปก่อนฮะ เพราะเดี๋ยวหลงประเด็นฮะ โอเคครับเพื่อนตอนนี้ผมไล่ย้ำตะกั่วหมดละ เดี๋ยวเราลองเอาเข้าไปติดตั้งกันดูก่อน นะฮะแล้วก็เดี๋ยวดูอาการเครื่องอีกทีนึง ว่ามันเป็นยังไง ถ้ามัน ยังมีปัญหาเดี๋ยวค่อยมาไล่กันต่อ โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวลองติดตั้งดูนะฮะ กลับเข้าที่เดิมฮะ โอเคฮะชั่วคราว โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวลองเสียบทดสอบดู ว่าจะเป็นยังไง หน้าปัดมีตัวเลขโชว์นะฮะ แต่เดี๋ยวดูว่ามันจะกดได้ไหม เมื่อกี้มันกดอะไรไม่ได้ฮะ โอเคครับเพื่อน ตอนนี้ หน้าจอนะฮะมันมีกดได้บ้างในบางทีบางจังหวะ มันจะขึ้นติ๊กติ๊กติ๊กผมเห็นแสงไฟ แล้วแสงไฟที่หลอด ทดสอบไฟเนี่ยมันตัดลง เรากดปุ๊บมันตัดลง มันปุ๊บมันตัดลงเป็นระยะสั้นๆ คราวนี้ผมก็เลยสงสัยว่า มันอาจจะมีปัญหา ชุดหลังหม้อแปลงไปแล้วฮะ มันอาจจะส่งผลให้ทำให้ตัว control เนี่ยมันตัดมัน protect ตัวมัน ดังนั้นฮะเพื่อนผมจะถอดรอยขาในส่วนของ ที่ไปเลี้ยงหม้อแปลงนี้ออกก่อน นะฮะเพื่อทำการทดสอบ หน้าจอว่ามันทำงานได้ไหมนะฮะเดี๋ยวผมทดสอบ โอเคนะฮะผมลอยขา หม้อแปลงออกแล้วนะฮะทั้งสองข้าง เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ว่ามันจะสามารถที่จะกดปุ่มให้เครื่องทำงานได้ไหม โอเคฮะลองกันเลยฮะ โอเคครับน่าจะพอมองเห็นตอนนี้เห็นตัวเลขกระพริบนะฮะเพื่อน แสดงว่ามันมีการจ่ายไฟเข้าระบบ แต่ว่าเราเปิดเนี่ยบางจังหวะเนี่ยมัน protect มันไม่สามารถกดได้ โอเคฮะเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะฮะ เคลียร์ก่อน นะฮะปุ่มเคลียร์ก็กดได้ฮะ ลองกดสตาร์ทนะฮะ เห็นไหมเพื่อนตอนนี้เครื่องสามารถที่จะสตาร์ทแล้วก็ทำงานได้ฮะ หลอดไฟ ด้านในก็ติด นะฮะกด stop ก็กดได้นะฮะเคลียร์ หน้าจอหายนะฮะ กด start อีกครั้ง นะฮะ เครื่องก็สามารถที่จะทำงานได้ แล้วก็ ผมลองกดไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นการตั้งเวลา 1 2 3 4 5 6 7 ตัวเลขก็ขึ้นไปได้นะฮะ กดหน้าจออื่นๆดูนะฮะ ลองเคลียร์ดูก่อนนะฮะ แล้วลองกดหน้าจออื่นดูนะฮะอาหารจานเดียว ก็ได้นะฮะ โอเคฮะเคลียร์ หน้าจอเครื่องดื่ม ก็ขึ้นนะฮะเครื่องดื่มก็ขึ้น โอเคฮะเราเคลียร์หน้าจอ แล้วก็ คะน้าหมูกรอบ นะฮะ เครื่องก็ทำงานนะฮะ กดหยุด กดเคลียร์ แล้วผมไปไก่อบซอส ต้องเคลียร์ให้ตัวเลขออกก่อนฮะ ไก่อบซอส เครื่องก็ทำงานได้นะฮะ หยุด เคลียร์ ใบปลานึ่งซีอิ๊ว แล้วก็รอเดี๋ยวเครื่องติดเองฮะ ก็ทำงานได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปต้มยำกุ้ง กด stop เคลียร์ไปต้มยำกุ้งรอ start แสดงว่าตอนนี้เครื่องสามารถที่จะ ทำงานได้ทุกปุ่มอะฮะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ control ละ control ทำงานได้1 2 3 4 5 6 7 8 9ระดับความร้อน เคลียร์ตั้งเวลา ทุกปุ่มใช้งานได้หมดแล้วฮะดังนั้น เรื่องของหน้า control เรื่องของระบบ control เนี่ยจบไปละ ก็ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของชุดหลังหม้อแปลงกันครับ คราวนี้ก็ปัญหาของเราก็ จะอยู่ที่หลังหม้อแปลงแล้วฮะ แน่นอน ก็ไป3ตัว พระเอก ของเรื่องอะฮะ ซึ่ง พระเอกของเรื่องก็ประกอบไปด้วย3ส่วนหลักๆแมกนีตรอน หม้อแปลง capacitor ไดโอดแค่นี้แหละครับ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งจะต้องมีปัญหาครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมเป็นเด็ดขาด ถ่ายประจุให้กับ capacitor ก่อนนะฮะเพื่อนเอาหลอดไฟมา ไอตัวนี้ไว้ใจไม่ได้ฮะ งั้นก็ค่อยๆจับออกมาฮะ โอเคฮะ เราทำการคลาย ประจุก่อนนะฮะ ใช้หลอดไส้ฮะ มาแตะที่ขั้ว ของ capacitor ฮะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันมีไฟค้างไหม โอเคฮะ ประจุเรียบร้อย ไม่มีไฟค้างปลอดภัยไปต่อได้ฮะ ถึงกระนั้นก็ยังต้องเช็คโวลต์ดูฮะเพื่อความมั่นใจ ปลอดภัยไว้ก่อนฮะ มีไฟค้างไหม โอเคฮะไม่มีโวลต์ ปลอดภัย 100% ละ ไปต่อฮะ ทีนี้เราจะมาเช็คตัว ชุดนี้กัน แต่เบื้องต้นที่ผมสังเกตนะฮะ ไดโอดตัวนี้ มีลักษณะไหม้ดำเลยฮะเนี่ย มีโอกาสที่จะเดี้ยงแล้วฮะเนี่ย ขาดำมากเลยฮะเนี่ย โอเคฮะเดี๋ยวลองถอดแล้วก็ลองวัดดูฮะ ลองไดโอดก่อนเลยฮะ ผู้ต้องสงสัยรายแรก ไดโอดไฮโวลต์นะฮะเนี่ย เป็นไดโอดความถี่สูง ไขน็อตออกฮะ ตัวนี้ต้องใช้ มิเตอร์เข็มนะฮะ ตั้งย่านวัดไปที่ R คูณ 10K เราถึงจะวัดรู้เรื่องนะฮะ มิเตอร์ ด้วยมันมีความถี่สูง มิเตอร์ดิจิตอลวัดไม่รู้เรื่องนะฮะต้องเป็นมิเตอร์เข็ม โอเคฮะเดี๋ยว มิเตอร์เข็ม ตามที่ R คูณ 10K นะฮะ โอเค zero เข็มสักหน่อย โอเคตามหลักการนะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้มิเตอร์นะฮะจับไปที่ ไดโอดนะฮะ ดูนะฮะมันต้องถ้า ตัวเขายังดีอยู่นะฮะมันจะขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างนะฮะอันนี้ไม่ขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองสลับอีกด้านนะฮะดูเดี๋ยวขึ้นไหม ขึ้นฮะยังดีอยู่ฮะ ด้านนี้ ไม่ขึ้น ด้านนี้ ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้าง ยังดีครับไม่น่าเชื่อสภาพนี้ ดูขาไม่ไหม้นึกว่าจะไม่รอดฮะ แต่ยังดีอยู่ฮะเนี่ย โอเคครับ ถ้ายังดีก็ดีครับ ต่อไปก็ เดี๋ยวเรามาเช็คตัว capacitor กันฮะ ขนาด 0.94 ไมโคร ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวดูดิว่ายังดีอยู่ไหม ก็ สำหรับ capacitor นะฮะก็เช็ค การเก็บประจุ การรั่วลงกาวแล้วก็การช็อตข้าม นะฮะ เพื่อนๆดูที่มิเตอร์นะฮะ ของดีนะฮะ มันจะเด้งขึ้นแล้วก็ลง ดูนะฮะ ปึ๊บเด้งขึ้นแล้วลง ฝั่งนี้นะฮะ ปึ๊บเด้งขึ้นแล้วลงฮะอย่างนี้แสดงว่ายังดีนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีการช็อตเนี่ยมันจะขึ้นแล้วค้าง แต่นี้ขึ้นแล้วลงอย่างเงี้ยโอเคนะฮะ ต่อไปนะฮะอย่าลืมนะฮะเช็คเรื่องของการลงกาว แตะโครงดูฮะ ไม่มีขึ้นนะฮะขึ้นสักนิดนึงก็ไม่ได้นะฮะ ไม่ขึ้นนะฮะเนี่ย โอเคฮะถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้ก็ แสดงว่าใช้ได้ฮะ เดี๋ยวดูค่าความจุนะฮะเดี๋ยวเอามิเตอร์ดิจิตอลเช็คค่าความจุ ว่า 0.94 ยังอยู่ครบไหม ตั้งย่านวัดไปที่ ตัวเก็บประจุนะฮะ ดูตัวเลขนะฮะ 0.94 วัดดูฮะได้เท่าไหร่ นะฮะ 0.99 ก็แสดงว่าความจุก็ยังเต็มฮะ capacitor ตัวนี้ดีฮะ ไม่มีปัญหาอะไรไดโอดดี capacitor ดี คราวนี้ก็มาดูในส่วนของ magnetron ตัวนี้ ขั้วอยู่ทางไหนเอ่ยอ๋อขั้วอยู่ทางนี้ นะฮะเดี๋ยวเราจะถอดขั้วออกก่อน การถอดขั้ว magnetron ออกนะฮะ ทั้งสองข้างเลยฮะ โอเค ถอดออกมาก่อนแล้วก็ทำการ วัดด้วยมิเตอร์เข็ม ตัวนี้ปกติ เราก็วัดเรื่องของการช็อตการขาดการลงกาวเหมือนกันนะฮะตั้งย่านวัดไปที่ R คูณ 10K ได้เหมือนกัน แล้วก็ดูนะฮะว่าขดลวดข้างในมันขาดไหมตัวนี้โอห์มจะต่ำฮะ เข็มจะตีขึ้นไปเกือบสุดนั่นแหละฮะ ถ้ายังดีนะฮะปื๊ดอย่างเงี้ยไม่ขาดนะฮะอย่างที่สอง ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ ต้องไม่ลงกาวนะฮะ ลองแตะไปที่โครง ไม่ลง ความยุ่งยากเริ่มจะมาแล้วฮะ <laughs> ปกติถ้าเกิดว่าพระเอก3ตัวผู้เล่นนี้มีปัญหาแล้วเนี่ยก็จะง่ายแล้วฮะเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งก็หาย แต่ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยฮะว่าตัวไหนมีปัญหา อย่างเครื่องที่แล้วผมก็เคยเช็คปรากฏว่าเนี่ยเช็คแมกนีตอนอย่างเงี้ยครับไม่มีปัญหา แต่พอไล่ไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าไอ้ตัวแมกนีตอนเนี่ยมันมีไฟรั่ว ลักษณะเหมือนไฟสูงรั่ว แต่ไม่ใช่มีการ เหมือนรั่วลงกาวนะครับไม่ใช่รั่วลงกาว นี่ฮะไม่ ถ้าเช็คตามนี้คือไม่เสียฮะ ในเมื่อตัวนี้ไม่เสีย แมกนีตอนไม่เสียไดโอดไม่เสีย capacitor ไม่เสีย ก็เหลือพี่ใหญ่แล้วฮะ หม้อแปลง high volt ตัวนี้ มีปัญหาหรือเปล่า ต้องเป็นผู้ต้องสงสัยรายสุดท้ายแล้วฮะเพราะว่าไอ้3ตัวนี้มันไม่เสีย ดูนะฮะ ลองเช็คขดลวดขาเข้านะฮะ ดูโอห์มนะฮะ ต้องอยู่ประมาณ 2-3 โอห์มนะฮะถ้าปกติ1.7 โอห์ม ได้ 1.7 ก็น่าจะยังปกตินะฮะ เช็คลงกาวดูนะฮะ ไม่มีลงกาวนะฮะ อีกด้านหนึ่งฮะ เช็คลงกาวฮะ ไม่มีนะฮะ ต่อไป ขดที่ไปไฟสูงนะฮะ ตัวนี้จะต่อไว้กับกาวนะฮะซึ่งค่าความต้านทานเนี่ย จะต้องอยู่ประมาณ 250 ถึง 200 ประมาณนี้ฮะ ดูนะฮะว่าความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เป็นระดับ100 133ถ้าดูตามนี้หม้อแปลงน่าจะไม่มีปัญหานะครับ หม้อแปลงก็ยังดี อันเนี้ยงานงอกแล้วครับ ทุกอย่างดีแล้วทำไมเครื่องทำงานไม่ได้ แสดงว่ามันต้องมีอะไรช็อต สักอย่าง เดี๋ยวผมจะลองใส่หม้อแปลงดูนะฮะแต่ว่า สายพวกนี้ผมจะยังไม่ต่อนะฮะ ยังไม่ต่อเข้ากับชุด อื่นๆนะฮะรวมทั้งแมกนีตอนด้วยฮะ แล้วเดี๋ยวดูฮะว่าเครื่องมันจะทำงานไหม เพราะว่าถ้ามันมีการช็อตมีอะไร ในหม้อแปลงเองเนี่ยถึงแม้เราไม่จ่ายโหลด หลอดไฟก็ต้องติดสว่างจ้าตลอดเหมือนกันฮะ ลองจ่ายไฟดูฮะโอเคนะครับผมเสียบปลั๊กนะฮะ สังเกตการทำงาน แต่เพียงแต่ว่าเรายัง ไม่ได้จ่ายให้แมกนีตอนไม่ได้จ่ายให้ capacitor จ่ายแค่หม้อแปลงอย่างเดียว เสียบฮะ เดี๋ยวเพิ่นดูหน้าจอนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวสังเกต หลอดทดสอบไฟนะฮะมันจะสว่างไหม สตาร์ทนะฮะ โอเค ถ้าหม้อแปลงไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวมันจ่ายไปสักพักมันจะไม่สว่างจ้านะฮะก็สว่างประมาณอย่างเงี้ยฮะ เครื่องทำงานได้ปกติครับแสดงว่าไม่ได้เป็นที่หม้อแปลงฮะ แสดงว่าเป็น สาเหตุจาก3ตัวนั้นนะฮะ ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งอีกแล้วฮะ โอเคครับเพื่อน ผมสงสัยไดโอดตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไดโอดตัวใหม่นะฮะใส่เข้าไป แล้วก็ ลองจ่ายไฟดู แล้วก็สังเกตอาการ ดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่า มันไม่มีปัญหาก็แสดงว่าไดโอดตัวนี้แหละครับ โอเคครับเดี๋ยวลองทดสอบดูฮะ หันหัวลงนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวลองไปติดตั้งฮะ โอเคครับเพื่อน ผมได้ทำการเปลี่ยนไดโอดละ ตัวที่ผมคิดว่า เป็นผู้ต้องสงสัยรายแรก นะฮะตัวนี้ผมตัดออกไปก่อนนะฮะแล้วก็ใส่ตัวไดโอดตัวใหม่เข้าไป โอเคฮะเดี๋ยวทำการทดสอบดู แล้วสังเกตอาการเครื่องนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะถ้าเกิดว่า ไดโอดไม่ใช่แล้วก็ แมกนีตอนนี่แหละฮะ โอเคฮะ test ฮะ ไปเข้าหน้าจอนะฮะ ผมกดนะฮะ เหมือนเครื่องจะทำงานได้นะเพื่อน แล้วก็ไม่ตัด สงสัยผมจะ ตั้งสมมติฐานถูก ผมจะลองเอา น้ำมาต้มดูฮะ โอเคครับเพื่อน เดี๋ยวเราลองมาต้มน้ำกันดูนะครับ ว่ามันจะร้อนไหม เปิดเครื่องนะครับ เครื่องติด ลองเลยนะฮะ ครับเพื่อนก็เครื่องทำงานได้ปกตินะครับ ไฟติดถาดหมุน แล้วก็เครื่องไม่ตัดการทำงาน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าน้ำจะร้อนไหม โอเคครับ จบกระบวนการละ เดี๋ยวเราใช้ มิเตอร์วัดดูนะครับ อุณหภูมิน้ำเป็นไง ใส่หัวพบ วัดน้ำตั้งไปที่อุณหภูมินะฮะ เดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิดู เปิดไฟติด จับคร่าวๆก็ร้อนนะฮะ ไอขึ้น เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ดูอุณหภูมิน้ำนะฮะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่30กว่านะครับ ลอง วัดดูนะฮะ อุณหภูมิขึ้นไปที่80กว่า80นะฮะ ก็ ร้อนปกตินะฮะ ใช้ได้ครับ PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำขอจบคลิปการนำเสนอการซ่อมไมโครเวฟ Sharp นะฮะ ระบบ สัมผัส นะฮะอาการที่เสียคือหน้าจอกดไม่ได้นะครับเราก็ทำการ ย้ำปิ้น แล้วก็ดูในส่วนที่หลุดหลวมนะฮะหลังจากนั้น ก็ทำการตรวจสอบ ระบบไฟแรงสูงนะครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยไดโอด capacitor หัวแมกนีตอนนะฮะเราก็พบว่า ไดโอดนะครับซึ่งผ่านการใช้งานมา ที่เราทำการตรวจวัด ค่ายังดีไม่เสีย นะฮะแต่ว่าก็มีสภาพภายนอกที่มี กายภาพที่ดูแล้วมันผิดปกติ ก็เลยสุ่มเปลี่ยนไป ก็ปรากฏว่าสุ่มถูกตัวฮะ ก็เครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับก็ อุ่นอาหารได้ร้อนได้ปกติ ครับก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็น แนวทางให้เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับอยากจะซ่อม ไมโครเวฟนะครับที่มีอาการลักษณะคล้ายๆกัน ได้เป็นแนวทางนะครับ ในการซ่อมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปมาจนจบ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ